จำหน่ายโค้ดเกม PB ราคาถูก สามารถรับฝากซื้อโค้ดในเกมต่างๆได้ที่ GameOnLine TV ฝากง่ายได้ไว ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากใครกำลังมองหาร้านปั๊มยศ ที่นี่มีบริการปั๊มยศ EXP Point ฉายา ราคาถูกกันเอง ปั๊มไว ไม่โดนแบนชัวร์เพราะไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่น สนใจติดต่อ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากใครมีรหัส PB ที่ไม่เล่นแล้ว สามารถมาขายหรือฝากขายได้ที่ GameOnLine TV ให้ราคาดี ออกไว ชัวร์ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ รับสมัครคนเข้า clan PB สิ่งที่ต้องมี เติมไอเทมครบ เลือด132 มีไมค์ on ทุกวัน ของพวกที่เล่นบ้าน ไม่เด็กเกิน รับทุกยศ รับทุกฝีมือ test ดูตัวก่อนเข้า สนใจติดต่อมาที่ Garena NONBALLZA1 สวัสดีครับ นี่คือรายการ GameOnLine TV นะ วันนี้อยู่ผมตังเกมออนไลน์วันนี้ <laughs> คุยกันตั้งแต่วันที่อะ30แจกกิจกรรมใช่ไหมแต่วะ กิจกรรมอันนี้นะฮะอันนี้ของเดือน กันยาใช่วะเดือนนี้แล้วเดือนกันยานะครับ นี่คือกิจกรรมของเดือนกันยา คือ แบบว่าให้โพสต์ อะไรก็ได้นะแล้วก็มีแบบว่าเพจด้วย แบบนี้นะครับ ไปโพสในพวกเพจเกมหรือกลุ่มต่างๆนะ โพสกี่โพสก็ได้แล้วแต่โพสต์หนึ่งก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรทรูเหมือนกันนะ แต่ถ้ายิ่งโพสเยอะก็จะยิ่งได้รางวัลมากกว่า กติกาคือผู้เล่นต้องมีจำนวน20คนขึ้นนะ <laughs> ถ้ามีไม่ถึงก็ไม่คุ้มสิครับใช่ไหมตั้ง500ทูรางวัลที่1อะ แค่โพสโอเค กิจกรรม30 ถึง 29เวลาเที่ยงคืนแต่นี่เลยแล้วเมื่อวานวันที่30ผมมีติดธุระครับ ภารกิจอันใหญ่หลวงมากเลยไม่ได้มา จัด กิจกรรมให้แล้วทำไมคุณน็อตเงียบครับ
คนหล่อมาที่หลังครับ
อ้าวเงียบไอ้สัส วันนี้วันที่1อ่ะ เวลา 3 ทุ่มเลยตอนแรกคุยกันตั้งแต่6 โมงวะ
ไม่ขี้โม้
เปลี่ยนเป็น3 ทุ่ม นี่6 โมงเย็นๆหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ แป๊บนะพักกินน้ำก่อน <laughs> โคตรชิว
ชิวมากว่ะครับ
เขาก็รอรับรางวัลไปเถอะ มา กติกาตามกติกาเลยนะเรามาดู จำนวนผู้เล่นกันก่อนดีกว่า ว่ามีถึง20คนหรือเปล่านะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวต่อให้ไม่ถึงผมก็แจก แจกน้อยแจกเยอะก็ต้องดูอีกทีนะฮะอ้าว ผู้เล่นคนที่1นะครับ คนนี้ กับชื่อมันเลย มีสิทธิ์ลุ้นรับ ของรางวัล กับชื่อมาแล้วนะครับโอเค คนที่2มีหรือเปล่า คนนี้ โอเคครับ คนที่3
แอนนาแอนนา มาซะเยอะเลยนะ
โอ้ยมาเยอะคนนี้เอ้ย
ไม่ใช่เล่นแล้ว
เนี่ยถ้าคนเล่นเยอะนี่มีสิทธิ์ได้รางวัลที่1 2 3ได้เลยเนี่ย
โอ้โหแอนนาคนเดียวเลื่อนไป 4-5 รอบยังไม่หมดเลยครับ
ต้องดูให้ทั่วครับดูให้ทั่ว
โอ้โหแอนนาเข้ามาเยอะจริงๆ
เห็นนะโพสจริงแบบเนี้ยใช้ได้
โอ้โหเขามาเต็มเลยคนนี้
เยอะจริง เยอะจริงคนนี้ ถ้าคนเล่นเยอะนี่มีสิทธิ์ได้รางวัลที่1ได้เลยเนี่ย โจครับ แล้วก็คนนี้ เห็นเพิ่งโพสต์เมื่อวานเองนะ
เฮ้ยแต่เขามาเยอะเหมือนกันนะคนคนนี้
ไอ้ได้อยู
เขาที่เขาโพสต์เมื่อวานเขารอสะสมอยู่เปล่า
่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโทรมาเลยอ่ะ ปิดปิดปิดอัดคลิปอยู่ใจเย็น
<laughs>
อันนาไปแล้วเอ้ยชื่อนายชื่อ นอนายนี่เอายังวะ
ยัง
ยัง นี่คือโพสแล้วใช่ไหม
คลิกเข้าไปดูดิอยากรู้อ่ะ เขาทำอะไร
ไม่ได้โพส โอเคคนนี้ไม่มีสิทธิ์เฉยๆ เขามาโพสนี่เฉยๆ ผมอยากได้บ้างครับผมขอที่2ก็ได้นะครับ ขอที่2ตีไม่ได้โพสอะไรเลยนะครับเราจะได้ได้ไงครับ <laughs> มา กิจกรรมเริ่มเลยนะฮะเท่าที่เห็นมาคนที่โพสหนักๆก็มีแค่2คนนี้ไอ้นี่ ชื่ออะไรครับ
รัศกร
กับไอ้นี่ใช่ไหมอะไรนะแอนนา
แอนนา
2คนนี้นะครับ
เต็งๆเลยนะครับ
มา เดี๋ยวเราจะแยกเป็นหมวดหมู่ไปนะงานนะ โอเค แล้ว ผู้เล่นมีทั้งหมดไม่ถึง20คนนะแต่ว่าไม่เป็นไร ให้ผมให้เลย คนละ50 <laughs> น้อยป่ะวะ น้อยไปก็ต้องตามกติกานะอันนี้ก็ดีกว่าไม่ให้ใช่ไหม ปกตินี่ผู้เล่นไม่ถึงนี่คือผู้เล่นมีไม่ครบก็ไม่ให้แล้วใช่ไหม
ใช่ไม่น่าได้เลยแต่นี่เราก็ยังให้
แต่ ยังให้อยู่โอเคนะ มา สัก2รางวัลนะ อันดับแรกเลย2คนนี้ที่โพสได้เยอะก็ต้องมีสิทธิ์ได้ก่อนแล้วกันนะ เราจะสุ่มเอ้ยเข้าผิด ไม่สุ่มไม่ซ้ำเดี๋ยวมา เราจะสุ่มทั้งหมด3ครั้งนะครับ ต้องมีชื่อคนนั้นภายใน3ครั้งถึงจะได้ ไปก่อนนะ สุ่มเลยคนแรกจะเลย
1 2 3
ป้าบ อ้าวเฮียแม่งเหมือนคอมพัง ใครวะเฮ้ยนึกว่าแอนนาไป เฮ้ย
รัศกรมาครับรัศกรมา
มาว่ะ โอเคครับ ครั้งที่2จัด เฮ้ย
ก็คนคนเดิมนะครับ
ดวงเขามาว่ะ
มา2ครับมา2ครับ
เฮ้ย ยังไงเนี่ย จะได้ปะเนี่ย อีกทีป่ะ3เลยเหรอ เฮ้ยแอนนามา1แล้ว
ยังไง
เฮ้ยมันสูสีว่ะ ยังไงดีเนี่ย
เขาก็นำอยู่ดี
ไม่แจกดีกว่าแจกเจ้าของเกมดีกว่าเจ้าของซื้อเนี่ย
มันก็เกินไปอันนั้นน่ะ
<laughs> แจกบัตรให้คนซื้อดีกว่า แล้วก็จัดไปเลยนะ
จัดเลย
ถ้าแอนนาไม่ได้ขึ้นนะเสียเลยนะครับรอบนี้แอนนายังไง
3นะครับผมแค่3 นะครับ
เฮ้ย ยังไงอดครับแอนนา โอเคครับผู้โชคดีนะครับได้ไปชื่ออะไรครับอ่านดิน็อต
รั
รัดอะไรก็ช่างแม่งครับโอเค
ทัศกร
ทัศกรนะครับ
ละวีวัน
ผู้โชคดีได้บัตรทูรางวัลที่อันนี้ไปนะบัตรแรกซื้อมา2ใบนะ
นะครับ
ใบที่2คนนี้ได้ไปแล้วก็หมดสิทธิ์ไปแล้วจะลบไปเลย ส่วนแอนนาก็ยังมีสิทธิ์ได้อยู่นะครับแต่ต้องลุ้นเพิ่มเป็น4คน
จาก2กลายเป็น4 เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็น้อยกว่าเดิมนะครับ
โอเคครับ
ขนาดเมื่อกี้มีแค่ 2% น้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ยังน้อยเลย
มา ไม่สุ่มซ้ำเหรอ
นี่กี่ครั้งครับผม3 ครั้งเหรอครับ
4 คน3 ครั้งดีไหม
2ไป
2 ครั้งไป
คนละ2ได้นะครับ
เอ้ย 2มันไม่ลุ้นไปคลิปนี้มันต้องยืดเยื้อนานๆ
อ๋อ
แต่ทีเองจัดไปเลยคนแรก
เอา3มือสรุป3มือ 2 3นะครับ
3 คนดิ โจ
โจครับ
ครับมาแล้ว1ครับ
คนแรกเลย
เฮ้ยแอนนานี่โพสเยอะก็เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยเขาอุตส่าห์โพสมาตั้งแต่คนแรกอ่ะ ผมเชียร์แอนนาครับผมเชียร์แอนนามาเลยครับแอนนา โอ้ย
อ่อนแล้วไม่ทักก็ไม่เหมือนรักแล้วไม่บอก นะครับ คนที่2
แอนนา โอเคครับ
ตอนแรกนี่จะครบ4 คนเลยไหมครับ
ไป คนที่3ผมเชื่อครับแอนนา
แอนนาก็มา
มาแล้วคนที่4น็อตกดดิ
คนที่4เหรอ แอนนาแล้วกันทำบุญมาเยอะนะ
โอ้ยออนแล้วไม่ทัก
ออนครั้งที่2แล้วนะครับ
ครั้งที่2แล้วยังไงถ้าออน
ออนแล้วไม่ทักเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเขาเกม
อีกครั้งหนึ่งรู้เรื่องเลยนะ
over เลยนะครับผม แอนนาผมรู้คุณทำบุญมาเยอะแต่กำบัง
ยังไงเนี่ย จัดไป มันต้องลุ้นหน่อยดิต้องมีลุ้นหน่อย โอ้
โอ้ย
ยได้ไปเลยครับออนแล้วไม่ทัก
ออนแล้วไม่ทักก็เหมือนรักไม่ได้บอก
แอนนาครับทำบุญมันน้อยนะครับต้องเสียใจด้วยนะโอ้โหผม
นะครับ แต่ขอบคุณนะครับผมที่มาโพส
แต่ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะกิจกรรมหน้า เชิญได้ใหม่นะครับ
คุณก็อาจจะเสียเวลาแค่เล็กน้อยนะครับ
แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกิจกรรมหน้าผมจะ หามาเพิ่มหามาแบบกระจายกระจายให้มันมากกว่านี้นะมันจะได้แบบว่า
ยิ่งเยอะยิ่งสนุก
โอ้โหตายแล้วโอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวครูไปเสียง โอ้โหเข้ามาหมดเลยอ่ะ อย่างน่าเกลียดอ่ะ ต่อไปอะโอ้โหไอ้นาดูดิโพสยังเยอะ ผมว่าโพสเยอะกว่าคนนั้นนะไหนดูดิใครได้นะออนแล้วไม่ทักใช่ไหม
อ๋อแล้วไม่ทักได้ไปนะครับรอบหลังแต่รอบแรกเป็นโจครับได้ไปเอ้ยไม่ใช่โจครับเจ
ไหนโพส ไม่ใช่โจไอ้นี่อะไร
ไอพัสกร
พัดนี่คนนี้ได้คนแรกแล้วก็คนที่สองเอาทำไมหาไม่เจอวะ
ก็เป็นออนก็ไม่ทักเหมือนรักไม่ได้บอกนะครับ
<laughs> ยังจำได้เว้ย ไหนวะ ดูดิน่ามีแต่คนเนี้ยดูดิอยากให้คนนี้ได้ว่ะ
โหแอนนาเสียใจด้วยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นี่โพสอยู่อันเดียว <laughs> โอ้โหเอ็งดวงดียังวะ
แสดงว่าเขาทำบุญมาเยอะ
แม่งโพสอยู่อันเดียวได้อะใช้ได้เนี่ย โอเคครับ
เรียบร้อยครับเขาเรียกโพสแค่อันเดียวเขาก็ได้อะ
โอเค เฮ้ยมีดวงจริงว่ะ แต่อันนานี่ลุ้นไป2 รอบ2 เกมเนี่ยไม่ได้โถเสียดายจริงๆเลย โอเคครับ กิจกรรมหน้าเจอกัน
แอนนา
ใหม่ภายในเดือน นี่ก็เดือนตุลาแล้ว เดือนตุลาเจอกันนะครับเดือนนี้แหละ <laughs> กิจกรรมจะมีของรางวัลอะไรมาแจกอีกก็เชิญติดตามดูแล้วกันนะครับ